เรียก Honda City นะครับ ตัวนี้ตัวแรกเลย เออตัวที่สองที่ Honda เข้ามาเปิดตลาดในเมืองไทยนะ ตัวก่อนหน้านี้ตัวแรกเลยเขาเข้ามาเนี่ยประมาณปลายปลายปี เข้ามาปุ๊บตอนนั้นตัวเหลี่ยมตัวเหลี่ยม ขายอยู่แป๊บเดียวก็จะเป็นตัวนี้เข้ามาละ แต่เข้ามาปุ๊บตั้งแต่ตัวแรกเข้ามาก็โด่งดังระเบิดระเบ้อเลย ขายดิบขายดีตัวนี้ก็ตัวต่อเนื่องครับ ขายกันยาวนาน ขายดีมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ เขาว่ามันคือ Honda City Type Type อะไรอะ Type S เหรอ ถ้า Type S อ่า Type S มันเกือบตัวสุดท้ายนะ เขาคันนี้นี่อายุอานามมันไม่ใช่น้อยแล้วล่ะครับนะยุคนั้นนะมันก็ประมาณยุคปลายยุค เก้าสิบนะคุณก็คิดดูดิ จนถึงวันนี้อายุมันเท่าไหร่ กับสภาพเนี่ยเรียกว่าเขาต้องทำทรีทเมนต์มันมาแล้ว แล้วทำมาอย่างดีซะด้วยนะ เรียกว่าพร้อมใช้งานพร้อมหล่อขับออกไปก็ไม่อายใครหรอกครับ รถมันใช้งานได้นะครับ แล้วใช้งานดูแล้วจะใช้งานได้ดีซะด้วยสิเจ้าของเขาดูแลบำรุงรักษาดูสภาพ น่าสนใจมากๆเลยนะครับคันนี้ ลองดูครับคันนี้ สนใจก็ติดต่อหาเจ้าของเขาดูนะครับ นะ น่าจะ ขับได้อย่างสบายๆเลย